เอาละครับ สวัสดีครับ แล้วเราก็มาอยู่ในเกมที่เป็นเกมที่เราทำอาหารร่วมกันนะครับ
อ่า
ใช่ปะ
เย้
โอ้
ใช่เกมนี้ปะ
ว้า
Overcooked ภาค4นะครับผมอะไรอ่ะ
เออ
โอ้ <laughs>
ตกใจอยู่ดีๆมันหายไปได้ไงเห็นไหมมันน่ากลัวเกมเนี้ย
ตบผีผม น่ากลัวตรงไหนดู
ไม่เกมนี้น่ารัก
ขนหน้าอกผมสิ
น่ากลัวที่สุดเลยอันนี้
ไอ้เนี่ยกว่า
เอาบาทออกไป
โหแล้ว
<laughs>
คือเกมนี้เราจะได้รับจ้างเป็น
โหจตุคามปะเนี่ยอันเนี้ย
หน่วยพิเศษนะ
หน่วยรบพิเศษ
หน่วยรบพิเศษเหรอใช่เหรอ
หน่วย เป็นหน่วยพิเศษไปเพื่อปราบปีศาจในสถานที่ต่างๆ
เอาอีพลทหารอีวาไหนอาจจะอธิบายว่าเกมมันคืออะไร
นั่งฟังอย่างตั้งใจ
วัน
อ่าครับ
เกมนี้เราต้องไปเขาเรียกว่าโอ้โฮนั่งฟังจริงจังอะ
อ่า
<chuckles>
คือเราต้องไปปราบปีศาจในสถานที่ที่เขากำหนดมาเราโดยรับจ้างมาตามนั้น
อืม
อ๋อ
อืม
เราเป็นนักโทษ ที่ถูก
อ้าว
อ้าว
ทดลอง คนละ
อา
อ่า
ม้วนไหมคนละม้วนไหมคนละม้วน
ใช่ครับ
มันเกมเดียวกันปะวะ
เออ
เกมไหน
มันเล่นเล่นหลายเกมจัด
นั่นน่ะดิ
ไป
เราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรไหมอ่ะ
เออ
กดอะไรก็ได้ครับกดไปเลยครับ
เขาบอกว่าให้ get your tool be ready อ่ะ
นี่
กดที่ว่างครับผมกดที่ยังไม่ว่างเออกดไปนั่นแหละ
E เหรอ
เออนั่นแหละ
พร้อมแล้ว
อ๋
อืม
อ๋
ป๋ากดยัง
อ
อถูกปะเนี่ย
เลือกสักเครื่องมือหนึ่งเลยป๊า
อ่า
โอเคเรียบร้อยครับพร้อมครับพร้อมลุย
เออ
ครับ
ไปขึ้นรถดีกว่าครับ
เดี๋ยวมันจะไปมีอยู่ที่นั่นครับผม
อุ้ย เสียงอะไร
สตาร์ทรถ
เฮ้ย
อุ๊ยเสียงแมว
แมว
เอาดิ
แมวนะ
<laughs> ไม่
ด้วยนะทุกคน
ทำไมฉันได้ยินเสียงเอ็กโคตัวเองวะ
เออผมก็ได้ยิน Echo ตัวเอง
ใช่หนูก็ได้ยินตัวเองเหมือนกัน
อืม
มันเอาไว้หลอกผีครับ
อ๋อ
อุ๊ย อุปกรณ์เรามีแค่ไฟฉาย1อันนะครับ
อุ้ยโอเค
อันนี้คือเบต้าเหรอครับมันก็คือด่านแรกนี่หว่า
ก็หนูเวลน้อยไง
อ้าว
ไม่คน
มันเหมือนบังคับให้เราเล่นด่านแรกก่อนนะ
เออก็หนูเวลน้อยไง
แล้ววิทยุเอาไปทำอะไรเนี่ย
อะไรอะ อะไรอื้ออื้ออื้อ
โอ้ซับไตเติลอยู่ไหน
It's a bazoo Build a ladder workshop อุ้ยทำไมซับตัวเล็กจังวะ อุ้ย
เล็ก
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเหี้ย
เอ้ย
เอาแล้วหนู
โอ้ยโดนด้วย
มาถึงเลยเหรออ้าว
ก่อน
อะไรวะผีรูตูดนี่หว่า
ได้แล้ว
ก็ด่านมันก็ด่านแรกไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่เบต้า
มันงับหน้าหนูไปแล้วไม่ช่วยบ่าเบิร์ด
เออเออ
ไอ้บ้าอ้าว
ทำ
แล้วหนูตายเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
มันมาเร็วจังอะ
นั่นสิหนูยังไม่เข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นเลยอ่ะ
อ๋อคือเราพูดแล้วมันดังไงแล้วมันก็เข้ามา
อ่าใช่พอเราพูดแล้วมันก็จัดการเข้าไมค์เรา
โอเคจบแล้วหนึ่งคลิป
เออเออ
<laughs>
เออ
เฮ้ยโหสนุกจังเลยครับอุ๊ยเข้าใจร้ายเลยครับอันนี้
เจริง
อ่ะบอกงี้ก่อนนะเวลาคุยกันอ่ะ
จริง ครับ
อย่าให้มันขึ้นเกรดแดง
พูดอย่างนี้ได้ปะ
ได้แค่นี้แหละ
<laughs> ได้อยู่นะ
ตื่นเต้นว่ะเป็นครั้งแรกที่ต้องพูดเบา
อาเราต้องพูดเบาๆนะ
ไม่ ไม่คิดว่าตัวเองต้องกระซิบกระซากขนาดนี้
ด่าน
นั่นน่ะดิ
อืม
ตอนนี้
เป็นการ
เราอยู่ไหน
แคสเกมที่เราเบาที่สุดเท่าที่เคยมีมาได้
อืม
ตอนนี้เราอยู่ไหน
ลองเทสเสียงดังดิ ไอผี
เหี้ย
ไม่ต้องพูด
ไม่เป็นไรป๊ามันจะฆ่า
ตอนนี้เราอยู่ในเรือดำน้ำร้างกันนะครับ
ตัวที่พูดเสียงดัง
มีใครไม่เก็บไฟครับ
อืม
นี่อันนี้เรามาหาอะไรครับ
นั่นน่ะดิเป้าหมายเราคืออะไรคะ
เดี๋ยว
เราต้องแก้ปริศนาหาทางออกกันนะครับ
จริงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจริงๆเป้าหมายเราอะต้องฟังในวิทยุแต่เราเดินมาเลย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเรากลับไปฟัง
ไม่มีวิทยุ
เออๆ
เราไม่ฟัง
วิทยุใหม่
ๆๆ
วิทยุไม่มี
ครับ ครับครับ
มีนี่ไงมีปะวะ
ครับ
เอามีด้วยเหรอวะ
ฟังก่อน
ไม่มีเอา
โอเค
ไหนว่าวิทยุ
เรามาฟังวิทยุ
อ้าว อะไรเนี่ยไอ้ไม้
ปิดประตูได้ไหม
ไม่มี
ไอ้สันขวาน
<chuckles>
ไม่มีว่ะเพื่อน
ใครโกหกใครวะ
เออกูคุยกับใครเนี่ย
คีย์บอร์ดไม่โกหกโอเคงั้นไป
อัปเดตใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ
ตามทาง
อึด
เคเมื่อกี้เห็นเครื่อง
อึดอัดใจมากเลย
เครื่องนึงแล้วอ่ะ
มันมีผีปะวะ
บีดิ มันแค่กว้างเฉยๆ
นี่เครื่องนี้เครื่องนี้
นี่ ใช่แต่ไม่รู้ทำยังไง
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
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 อุ้ยอุ้ย
มันยิ้มได้ด้วย
เมื่อกี้เลขอะไรอ่ะ
5อะไร
ผีแมวอ่ะ
อุ๊ย
อ้าว
น่ากลัวจังเลยครับคุณลูกค้า
นำหน่อยครับผมเปิดประตูได้แล้วครับ
มันมีสามประตูเลยนะ
ทำไมทำไมกู
ตัวนี้ก่อนครับ
ทำไมกูเป็นคนนำวะ
เห็นตูดใครไม่รู้อะ
ตูดไอ้ไม้อะดิ
<chuckles>
อุ๊ย อุ๊ย แมวอย่าร้องมันดัง
อุ๊ยหน้าเพื่อนน่ากลัวมากอ่ะ
นี่แฟ้มอยู่ตรงนี้ครับ
เอกสารครับผม
อา
โอ้ต้องเก็บไฟ8อัน
โอ้โฮ
อ๋อเล่นกันอย่างงี้นะครับ มีมียาด้วยครับ
มียาเกิด
ใครเก็บถังไปครับผม
อึดอัดมากเลยฉันเก็บไป
เอาไปทำอะไรวะ มันเอาน่าจะเอาไปทำอะไรทุกอย่าง
เปิดไม่
เปิดประตูนี้ ไม่ได้ครับ
No no เปิดไม่ได้มันบล็อกมันบล็อก มันวิ่งเลยเหรอ
ไอ้ไม้เสียงดังไอ้เหี้ย
โอ้ทางนู้นครับ
ไปทางไหนดี
ทางไหนครับ
ประตูหนึ่งประตูหนึ่งประตูหนึ่งมันมีสามประตูใช่ไหม
ใช่ ไอ้บานนี้เปิดไม่ได้
นี่ประตูนี้ได้ไหมแพตตี้
เดี๋ยวเปิดให้
เฮ้ยแพตตี้เปิดตรงนี้โอ้ มันดูไงอะแพตตี้
กดต่อเออแพตตี้ดูไง
ไม่ ไอ้บานนี้มันก็ห้องเดียวกันกับห้องตะกี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อคือห้องเดียวกัน
เอาไว้จุกเอาไว้จุก
อ๋อโอเค จุ
เปิดให้ผมได้ Tornado Part มาเอาไปทำอะไรไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยๆๆประตูอีกแล้ว
เดี๋ยวผมจัดให้ครับพี่น้อง
อุ๊ยมี2บานเลยครับ
มันเปิดยังไงอยากเห็นเลย
ก็กดปุ่มสตาร์ทแล้วจะมีเลขขึ้น
อ๋อ
2593
อื้อฮือ ห้องปฏิบัติการข้างในอื้อเลย ไฟล์ที่ซ่อน
อันนี้กดไม่ได้
Error
ตื่นเต้นจังเลยครับคุณลูกค้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกค้าจะมาหรือยังครับ
ขอบ้างดียา
เออแพทเอาไป
มูเม
คอมพิวเตอร์ต้องเปิด circuit board
เพราะว่า
เฮ้ยมีก้อนอิฐไว้ปาหัวคน
ไอ้แพทอยู่ไหนวะ
เฮ้ยผม เจอครับผมเจอแฟ้มครับ
กูเนี่ยนะจะได้ชุบกูใช้เองมากกว่า
กดนั่ง มันชุบตัวเองไม่ได้ดิเพื่อน
2 5 1
เราเอาถังมาทำอะไรนะครับ
Enter พี่
อ้าว
กดปุ่ม Enter
โอ้ สวัสดีครับ
อืม โอ้คุณลูกค้า สวัสดีนะครับคุณลูกค้า
เฮ้ยได้ไฟล์แล้วเหรอ
เฮ้ย
ไอ้ไม้มันแยกไปคนเดียวรัวๆเลย
ผมอยู่ที่เดิมผมไม่ได้แยก
เจอถังน้ำมัน
ผมเจอโค้ดรหัสด้วยมันมีห้องไหนใส่รหัสเปล่า
อ้าวไอ้ไม้มันหายไปไหนเนี่ย ฮะ
หายไปคนเดียวเลย
ฮัลโหล ผมเจอห้องใส่รหัสเอ้ยผมเจอรหัสด้วย
ไหนครับ
ข้างบนเหรอ
ข้างบนข้างบนแล้วของอะไรหล่นเต็มเลยวะเนี่ย
อ๋อลืมเปิดไฟก็ว่าทำไมกูมืดจังเลย
อืม
ในรหัสตรงนี้ไม่ได้เหรอไอ้จอฟ้าเนี่ย
เนี่ย 21783ทำอะไรอ่ะ
อ้าว เฮ้ยมันเป็นสีว่ะสีน้ำเงินแดงขาวเหลืองเนี่ย21783
จำไว้ก่อนละกัน
มันยิ้มมาแล้วเมื่อกี้
อืม
ใครยิ้ม
ไอ้คอมพิวเตอร์เนี่ย
เฮ้ยมันกดได้ด้วยเหรอ
กูได้ของอะไรเต็มหมดเลยเนี่ย มีเลื่อยด้วยอ่ะ
นี่มันยิ้มรัวๆเลยอะเห็นซับไตเติลปะ
21
21783
โอเค แคปหน้าจอไว้
ทำไมหนูนำอะ
<chuckles>
<chuckles>
อืม
เฮ้ย
สู้ได้สู้ได้
เอ้ยสุดยอดพี่กิต
ดึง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 
ทางเดิมค่ะทางเดิม
โอเคงั้นเราต้องตรงไปปะ
ดึงดึงดึง ห้องนี้ไม่เปิดเลย
เฮ้ยไม่เดิมว่ะไม่เดิมว่ะ
ไม่เดิมเดิมอะไร เอาอันนี้มีโค้ดด้วยอ่ะ4331งงไปกันใหญ่
อืม
ไอ้โค้ดเครื่องในห้องนั้นเปล่าวะ
มีใครจะเอา ถุงยางไหมครับ
ผมมียาแล้วครับ 1
เก็บไว้เลยครับเพราะมันเอาไว้ชุบครับผม
อ๋อฉันมีแล้วเออ
อุ๊ย
เก็บเอง ไม่ปล่อยให้ว่าง
4331เหรอ
ประตูนี้ล็อก
เออ
ต้องไปข้างหน้า
ครับ
อันนี้คืออะไรไม่รู้
เกร็งคอไปหมด
<giggles>
ทำไมรู้สึกพูดยากขนาดนี้
แต่มันยังไม่มาเราพูดธรรมดาไหม
นั่นสิ
วันนี้เรามาทางเดิมมันนะ
ก็ทางเดิมมันเหรอไปๆๆ
เฮ้ย ฮัลโหล
เอ้ย
ตกใจหมด
ธรรมดาดิ
เออ
เสียงดังแม่งเลยแล้วกัน
อ๋อนี่ไงนี่ไงผมมี circuit board
Need to be repair นี่ไงซ่อมหน่อย
ซ่อมแล้ว
เนี่ยต้องใส่รหัสเนี่ย
ไม่ไอ้เมื่อกี้มันอะไรสี่ตัวสี่อะไรวะ
อ้าว
สี่อะไรนะ
สี่สี่สามสามหนึ่ง
อุ้ย
ได้แล้ว โอ้โหขี้เกียจอ่านเลยกู
อ่า
<chuckles> ให้ฝรั่งอ่าน
อ่า
ปาเบิร์ดมา
สบลักสกสปอยอาจจะสลับปฏิตปลาตปะโฮจะเฮ บอกว่า
ไวรัสเหรอ There no escape ด้วย
ไวรัสระบาดไปทั่ว สถานีแล้วไม่มีทางออก
ที่นี่เหรอ
ใช่ เขาบอกว่าคนที่กลายร่างไปแล้วอ่ะชื่อฮาร์ด
ล็อก
ล็อก
อาร์ต
เกอร์เหรอ
เกอร์
ได้กลายร่าง
ล็อกเกอร์ใช่ now he a monster เนี่ยบรรทัดสุดท้ายเนี่ย
พระเจ้าโปรดช่วยเราด้วย
The virus still linger God help us all
เราไม่มีโค้ด
เรามีไฟล์ไปเท่าไหร่แล้วนะ
เราต้องหาโค้ดไปใส่อีกอันหนึ่งป่ะ
ไอ้โค้ด
โค้ดเดียวกันเปล่าลองดูดิ
โค้ดสีอะ
ไอ้ที่มันมี5 ตัว
เราไม่มีคอมพิวเตอร์ circuit เราไม่มีคอมพิวเตอร์ circuit เราต้องหา
มันต้องไปหาเพิ่มป่ะ
ใชๆๆๆ
อืม่
ดูตามพื้นอ่ะมันเป็นแผ่นตกๆผมเก็บมาแผ่นผมเลยได้วะ
อืม
แสดงว่าตรงจุดนี้อาจจะยังไม่มีผีป่าวะ
เป็นไป
ไม่รู้ดิ
มันใหญ่กว่านี้ได้อีกเหรอ
ได้
ต้องมันเหมือนกับต้องเปิดทางก่อนปะ เนี่ยกูมีเลื่อยเนี่ยอะเอาไปเลื่อยเลย
อา
เลื่อยผีไง
ไม่ใช่เลื่อยผีเลย เลื่อยมึงได้ไหม
ไม่ได้เว้ย
อืม ทำไมถอยกันหมดล่ะ
อาเก็บของเก็บของ
อ๋อ มันอ๋อนี่ไงมันเอา
ไฟกับสากครับ
นี่เฮ้ยผมมีทอร์นาโดพาร์ทผมไปเจอมาเอ้ยหรือว่าเอาตอม่อ
เออนั่นแหละแปะไว้แปะไว้
ใส่ดิใส่ดิเออหางมัน
นี่
เลื่อยเลื่อย
เออ
ไง
ใครมีเลื่อยตะเกีย
เฮ้ยนี่เลื่อย
เลื่อย
ทำไมอ่ะ
ตัดหัวตัดหัวตัดหัวตอร์ปิโด
อุ๊ยไอ้สัตว์
โอ้เหี้ยเอ๊ยตกใจชิบหาย
โอ้ดัง
ไอ้เหี้ย
มันเลื่อย กี่ครั้งอ่ะ เออ โอ้โห
อุ๊ยตกกระจายหน้าอกพี่กิต
โอ้โฮ อ้าว
หนูซึมเข้าไปในหน้าอกพี่กิตด้วยเมื่อกี้
ซูมโอ้โฮซูมเข้าไปในนี้เหรอ
<laughs>
เออซึมเลยอะ
แล้วมันเอา
แล้วนี่อะไรอ่ะ
พี่เอาอะไรใส่เข้าไปอะแต่นี่มีห้องเครื่องนะ
น้ำมันเปล่า น่าจะน้ำมัน เปล่า
Need to be this is had อ๋อนี่คือเสร็จแล้วเหรอ ไป
ทำหน้ายิ้มใส่กูอีกไอ้
กว่า จะเลื่อยเป็น
อ่าเจอรหัสโคดอีกแล้วอะ
คนเลยครับ
เขาเลยครับ
ไม่รู้
ใส่กี่ตัว
อาอุ๊ย คืออะไรอะ
มีอุ้ยด้วย
อาอ๋อให้ขยับยกมาฮ่องกงอา
หนูคิดว่าใช่นะเดี๋ยวหนูขยับให้
อ๋อ อุ๊ยขึ้นๆๆ
อืม เป็นการรอเป็นการรอ
ขึ้นอีกที ขึ้นอีกทีอุ๊ย จับซ้ายทีหนึ่งอาลงมา
ไงครับไงครับ
ดันแล้วอะ
เสร็จแล้วไงต่อวะ
จอห์น
อุ๊ย
ก็น่าจะได้ละมั้ง
ผีมาไหมจ๊ะ
ฮัลโหลผี
เฮ้ยอย่าเพิ่งมา
แม่ง
เจ้าผี
เก่งไปหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เครื่องนี้อะไรมันเข้ามาแล้วมันแดง
อาเป็นเครื่องยนต์สักอย่างมั้ง
ต้องรอซ่อมให้เสร็จปะ
อา
เฮ้ยข้างหน้า
ๆเฮ้ย
เนี่ยมีอีกข้างหน้ามีอีก
ข้างหน้า
มีต้องไปซ่อมอีกไอ้ไหม
ไปทำลายเหรอ
เออ
เฮ้ยเนี่ยเบอร์เอ้ยนี่ไงสี
อุ๊ยอ๋อ
แล้วเมื่อกี้รหัสอะไรอ่ะ
มีพยาบาลเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยผมได้วาล์วมาว่ะ
นู่นเห็นไหมไกลๆเห็นไหมหันหลังไปอยู่นั่นน่ะเห็นเปล่า
31782
กูเห็นผีแล้ว
แดง
ไอ้สัตว์
แดงน้ำเงินเขียวเหลืองฟ้าแดงน้ำเงินเขียวเหลืองฟ้า
ยิง แพทแม่งหลบเลยสัตว์
ผีมาแล้วผีมาแล้ว
หลบดิเหี้ย
เฮ้ยผีมาแล้วอะ
ไอ้ไม้ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ยินหรอกมันได้ยินหรอก
น่ะ ตาแดงๆอ่ะ
อุ๊อุ๊
ไม่ได้ยินก็เหี้ยอะไรสัตว์
เบิร์ดไปคุยมันดิ
เราไปจริง
กูฮีที่มันมาว่ะ
เอาไอ้เหี้ย มึงเห็นกูนี่ไหนบอกไม่เห็นไงวะ เอาตายแล้วเกิดใหม่ตรงไหนวะเนี่ย ฮัลโหล
เสียงดังไม่ได้โว้ย
สถานการณ์ตึงเครียด ต้องไปรับพิกิตพี่
กินอยู่ไหนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจำทางได้อยู่
แล้วเมื่อกี้มันมีสีอะไรบ้างอะ
เบิร์ดเป็นไร เบิร์ดส่งสัญญาณไฟ
เราจะคุยกันด้วยรหัสมอส
พอแล้วไหม
ไม่เราต้องไปทำภารกิจตรงนู้นนู่นน่ะไอ้ตรงเหลืองๆอะ
ใช่เหลือง
เราต้องมานี่พี่ยังไงเราก็ต้องไปตรงที่ผีอยู่อะ
ไปไปไป
มันอยู่กับหนู เดินกลับไปแล้วเดินกลับไปแล้ว เราจะแก้นี้ยังไงวะ ถ้ามันแคมป์อะ
เอ้า
มึงเอากูอีกแล้วหอยรอด
อ๋อ
ไม่เป็นไรพี่เกิดไปได้
ผม
it's okay
มันเกิดที่ไหนกันน่ะ
หนูอยู่ข้างใน
ผมนอนตายน่าจะมีพยาบาลอยู่ที่พื้น พยาบาลอยู่พยาบาลตัวผมสี่อันอะ สามสี่อัน
โอ้ย
เออมันลากได้มันล่อได้
ไปชุบหน่อยไปชุบหน่อย
โอ้ย
กูวิ่งอยู่ กูวิ่งอยู่ ไปไปช่วยทำไมก่อนไปช่วยทำไมก่อน
โอ้ย
สะกิดวิ่งลากอยู่
ผมวิ่งอยู่ ผมวิ่งอยู่ อ้า
โดโด้ด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้เบิร์ดรอดคนเดียวตอนนี้
แล้วทำไมหนูตายเลยอ่ะ
ต้องรอคนชุบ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 
มาเดินมา แต่มันแคมป์มาทำไงดีอะมันต้องมีคนล่อวิ่งล่ออ่ะ
ต้องเดินเงียบมากอ่ะ
อ่ะป่ะเบิร์ด ชุบชุบผมก่อน
กด E ค้างนะคะใช้กล้องพยาบาลกด E ค้าง
อีกครั้งอีกครั้ง ไอ้เบิร์ดพูดไม่ได้ <laughs> นั่งขมิบอยู่
<laughs> มาแล้วอุ้ยโดนแล้ว
โอ้
ไม่นะ
เอาชิบ
พี่กิตด้วยเหรออ่ะตาย
เออ
เอื้อ
ห่าหมด
โอ้โห
โอ้โหตัวเหี้ยอะไรนี่
เฮ้ยมันลุ้นน่ะ
เออเออ
โอ้ทิ้งยิง
เอ อ
เก่งเงงอ่ะเออเก่งแทบตาย
เออ เออ
ภารกิจเราสำเร็จครับผม
สัตว์
ภารกิจเราสำเร็จแล้วครับวู้ฮู
สำเร็จ
้ เฮ้ยเราก็ทำได้เยอะนะเราก็
สำเร็จ
เออ
คาใจเลยทีนี้ว่าต้องไปแก้เพิ่ม
เออ
มันโอ้โหมันปริศนามันเยอะมากเลยนะ
หนูว่า
มันมีดวงตาด้วยเหรอตะเกีย
เออแต่
มันไม่มีนี่มันมีแค่นี้นี่
แต่พอเราอยู่ใกล้ๆมันวิ่งวุบเลยอ่ะ
เออ
เออ
ไปต่อไหมครับ
มาเด็
แก้แค้นไหมครับหรือว่ายังไงครับ
อยากไปต่ออะแก้แค้น
มาเด็มาเด็แก้มือ
แก้แค้น ด่านนี้มันจะใหญ่เกินไปปะวะ
แก้มือ ไม่รู้ว่าทำอะไรด้วยเพราะปกติมันจะมีบอกภารกิจ
โคพี่แอดก่อน
มาไอ้สันขวาน
น้อง
เออเราหนูว่าเราจูกได้ว่ะ
ตอนแรกว่ามันยังไม่มีอะไรผมว่าเราคุยธรรมดาได้เราชิล
เราไม่รู้ไงตอนแรกเราเกรง
จนกว่าจะเปิดห้องนั้นนะ
หรือเปล่า
คุณผมเป็นเด็กใหม่นะครับให้เกียรติเด็กใหม่ด้วยครับ
ผมเป็นเด็กเก่าแต่ว่าผมตายบ่อยครับ
เออให้เกียรติเด็กใหม่ด้วยนะครับคุณ
เออผมก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาอยู่แล้ววะครับพี่ชาย
เออ
เอ้ยมาเดี๋ยวว่าไอ้ผีปากโหว่
โอ้ยสัตว์
มันอยู่อีกห้องหนึ่งอะดิ
คือเหมือนกับ
เก็บไฟเก็บแท้ง
ถ้ามันหลุดจากจุดนั้นแล้วอ่ะถ้ามันหลุดจากคนวิ่งจูดอ่ะมันจะมาวนที่เดิมคือวนแคมป์จุดภารกิจ
เออเราต้องไปวิ่งจูกว่ะ
มันต้องไปจุกดูปอ่ะ เจอของแล้วอย่าลืมเก็บนะครับ
ไม่รู้รหัสที่เครื่อง6367
เก็บไว้ก่อนฟังไว้
เจอแฟ้ม
คือเลขบนโต๊ะเนี้ยมันคือ21798ใช่ป่ะเราต้องไปจำไอ้โค้ดสีเมื่อกี้แล้วก็มาแก้ไอ้คอมที่เป็นสีอันเนี้ย
เฮ้ย
ต้องกดตามสีอะหนูว่า
แพตตี้พี่มีวิชา save รูปไว้อยู่
ใช่หรอ
แต่ว่ามัน
พี่เซฟไว้หรอ
น่าจะไม่เหมือนกันมั้ยลองไปดูใน Discord ดิ
มันคือ21798แล้วนะหนูดูแป๊บ
เจอรหัสห้าตัวยัง
21798เอ้ยมีเอ๊ะไม่มี9
แสดงว่าต้องเปลี่ยนมันเปลี่ยนใหม่
ในโค้ดสีไม่มี 9
เกมเหมือนเดิมไม่มีอะไรแค่มันบอกว่าไวรัสแพร่กระจาย
เจอห้าตัวยัง
2178ได้ป่าวะ หนูลองได้ไหมหนูลองได้ไหม
ฮัลโหลหัวไหล่
ลองโดด
ครับ
รหัส5ตัวยังแต่รหัส4ตัวมีแล้ว
อ๋อ
เอานี่ไงนี่ไง
เจอสี
27891
แดงน้ำเงิน
อืม
แดงน้ำเงินเขียวเหลืองฟ้า
21798อะที่เนี้ย
ใครใครใช้วิชาแคปรูปทีครับ
แดงน้ำเงินเขียวเหลืองฟ้าโอเคกูจำได้ละ
<laughs> เฮ้ย
แดงน้ำเงินเขียวเหลืองฟ้า
217
อย่างตึงว่ะ
อ๋อโอเคจำ
มันเป็น มันเป็น roguelite อะ roguelite
ได้เลยอ๋อโอเคได้21798นะแป๊บนึงนะ9สีเหลือง8สีเขียว
ได้ไหม
เฮ้ย
ได้แล้ว
ปลดล็อกอะไรอะ
ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กอะ
ได้ไอ้นี่มาที่จุดไฟ
<gasps> ไฟแช็กอะนะ
lighter ไฟแช็กใช่
โอ๊ยมาทำอะไรวะ
มัน ใช่
ทางหยุม
ได้มาแล้วอันนี้โอเค
เมื่อกี้กูวาง
ไอ้เลื่อยนี่มันใช้ยังไงนะ
หัวตอร์ปิโดฮะ
เอ้ต้องไปหั่นหัวตอร์ปิโดที่ตะไมทำอ่ะป๊า
เบิร์ดจะเลื่อยยัง
โอ้เนี่ยปรับเบิร์ดจะเรื่อยเลยเหรอ
มันกดเลื่อยไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่หัวมันแล้วนะ
พอเบิร์ดกด E ใช่ไหมมันจะมีเกจหมุนแล้วมึงก็กด E ทีเดียวนะแล้วกด
ไม่ไม่
E อีกทีหนึ่งตอนในนั่น
ไม่ป๊าหนูต้องใส่หัวนี้ก่อน
มือใส่ก่อนนี่ไงใส่ละ
มันกดอะไรไม่ได้เลยนะ
อ่ะปรับเบิร์ดลองก่อนใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้วใส่แล้วเพิ่งใส่เบิร์ดเลื่อยใหม่
นะ
อ้าวทิ้งเลยเหรอ
มันกดเลื่อยไม่ได้
โอ้ยเหี้ยเสียงดังชิบหาย
นี่ไง
หนูไม่ชอบเสียงเลื่อยเลยเหี้ย
ไปห้อง
เสียงดังชิบหาย
โอเค เมื่อกี้มันยังไม่ได้ใส่หางตอร์ปิโดไงมันเลยเลื่อยไม่ได้
โอเค ใช่และข้างบน
เฮ้ยไฟเหลืออีกอันนึงอ่ะ
ฟิวส์เอาไปใส่อะไร
แป๊บนึงนะหนู เล่นอันนี้กัน
อันนี้มันคือเล่นอะไรเล่นเล่นเล่นอะไรวะ งูกินหางเหรอ
ทำให้ จุดสีเขียวไปถึงจุดสีขาวให้ได้
งูกินหาง
อืม แก้ puzzle
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
มาเหรอ
มามามา
โอเค เราจะเริ่ม
ใครจะไปข้างในเดี๋ยวล่อให้
ข้างในทำอะไรอ่ะ
ผม เดี๋ยวผมล่อมาได้ไหม
นู่นนู่นมันอยู่ตรง
ผมยังไม่เห็น
ตอร์ปิโดตอร์ปิโดกับวาล์วอะ
ผมยังไม่เห็นเหลืองเหลืองเลยอ่ะ
เนี่ยมันอยู่หลังประตูนี้ มันอยู่หลังประตูนี้เลย
เปิดไหม
อุ้ย
เอาไง
เฮ้ย
ใครจะไปทำไหม
เฮ้ย
มันแคมป์อยู่ตรงนั้นนะ
ต้องมีคนดึงความสนใจ
คิดไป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  มันเอาผมมันเอาผมแล้วไปเลยไปเลยเอาหมดแล้วเอ้ย
มา
วิ่ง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  หนูมีหัวหนูมีหัว
ไม่ต้องเอาแก๊สมาวางนี่
หนูมีแก๊สหนึ่งถังต้องใส่3ถัง หนูมีแค่ถังเดียวอะ
เดี๋ยวหาใหม่หาใหม่
กูวิ่งหนีอยู่เอาเลย
มา มา
โอ้โห
ใครมีถังแก๊สอยู่ในตัวใครมีถังแก๊สอยู่ในตัว
ใครจะถังแก๊สไหม
ขออีก2ถัง
วิ่งหาถังก่อน
อยู่ที่ฉัน
เอามัน
เชี่ยแล้ว
เฮ้ยเจอถังหนึ่งแล้วเจอถังหนึ่งแล้ว
ไปหาเบิร์ดแล้วโดนเพจแล้ว
เอาไปวางเลยพี่
ปาเบิร์ดปาเบิร์ดกลับมาปาเบิร์ดกลับมา
มา
ไอ้ไม้ต้องล่อให้ป๊า
ไหนวะ
ไอ้ไม้ต้องล่อให้ป๊าให้ป๊าเอาฟิวมาใส่
ไม่ได้ยินเสียงแจ๊เลยอยู่ไหน
ถังแก๊สถังแก๊ส
โลผีมาเน่มากูแล้ว
ขาดอันเดียว ขาดอันเดียวจะทำลายกำแพงได้
ไปแล้ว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 
มาอยู่ไหน อุ้ยตกใจมาเร็วมาเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยตกใจมาแล้วมาแล้วมาตรงมาตรงมาตรงมา
มาเร็วมาเร็ว
ไอ้ไม้เตรียมเลี้ยวกลับมาที่เดิม
ผี ผีอ้าผี
แย่แล้วจะไม่ตายหรือเปล่า
ตายแล้ว อุ้ยมันมากูอีกแล้ว
เปิดแก๊สเปล่า
ดักจุดเกิดเหรอ ดักจุดเกิดเหรอเพื่อน มาดีวะมาดีวะมาดีวะ
โอ้ยกดทาง
มาดีวะครับมาดีครับ
หมุนเหรอต้องหมุนด้วยเหรอ
วาย ไปแล้ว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 
หนูช่วยหมุนหนูช่วยหมุน
ไปไปไป
แล้วไงต่ออ่ะ
นั่นน่ะดิ
ไป มา
หมุนว่าวเดียวเหรอ
ฉันเหนื่อยมากนะ
วาง
มันตามยัง
จุดแก๊สได้ไหม
อันนี้ something to liquid อ๋อไฟ
มาแล้ว
lighter ได้
วางจุด
โอเค
วางเลย
มันจุดยังไงวะหนูมี lighter อะ
โอ โอเคนี่คือ
โอเคคือยังไม่ตาย
อ๋อต้องมี น้ำมันฟิว หนูราดฟิวก่อน ราดแล้วราดแล้วราดแล้ว
โยนเลยโยน
หนูจุดนะ
จุดเลยจุดเลย
จุดไงวะ
เฮ้ยวันนี้ <laughs> วันทำไมตรงนี้
หนูราดแล้วไงต่อวะไอ้เชี่ย
อ่ะถือไฟแช็กยัง
มันตามใครไปแล้วอ่ะ
ถือไฟแช็ก
อุ้ยโอ้โหไปตีมาแล้วไปตีมาแล้ว
ตกใจตกใจตกใจเหี้ยตกใจ
มันหลุดไปแล้วนะ
มันระเบิดนะระวังแมลงนะ
อุ๊บ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันหวอแล้วอะ เอาออกได้แล้วออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
ไหน
ออกแล้ว
ทางเดิมทาง
ที่ไหน
ที่มีแก๊สระเบิดอะทางที่วางแก๊สอะ ทางที่เราเจอผีอะแล้วเราเดินตรงไปเลยอะ
โอ้ยเฮียเดี๋ยว
ว่าเขาโดน
อุ้ย
จู
ล่อไปแล้ว
กลับ
ก่อนจูก่อน
หนีแล้ว
จุกจุก
เฮ้ยสบายจะโดน
จุกไหมจุกไหม
แม่งเอ้ย
ระเบิดทิ้ง
ทิ้ง เอาไว้ตรงไปตรงไปตรงไป
ตรงยาวตรงยาว
เดี๋ยว
ฉัน
มา
ซ้าย
มีของ
ดิวะไอ้ไฟ
ยังเหนื่อยเลย
ตรงยาวตรงยาว
โอ้มีปิดประตูด้วย
ปึ๊บ
เฮ้ยมันขังผีได้เลยวะ
ปิดประตูก็จบแล้วเนี่ยไป
นั่นแหละออกไปเลยนั่นแหละตรงนั้นเมื่อกี้
เอ้ยไม่ใช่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 ตรงไปตรงไป
ตรงกดอีเลย
เออ
ไอ้ไม่ตายคนเดียว
โอ้
ไม่นะ
ไอ้มันทิ้งเลย
อุ้ย ดำน้ำออกมาเลย
กูพยายามจุกไอ้กูหันหลังกูเห็นมึงโดนสู้ไปแล้ว
แล้วกูไม่เห็น cutscene ด้วยนะตอนจบไอ้เปรต
โดนขังใช่ไหม
เฮ้ยแต่มันขังผีได้นี่หว่า
โอ้
เออมันปิดประตูแล้วผีไม่ตามอ่ะ
โอเคผ่านไปแล้วภารกิจ
เย้
เย
ถือว่ารอด
ไอ้ไม่ตายวู้ฮู
้
้
มีคนตายคนเดียวฮะ
รอดสามเท่ากับรอดหมดครับ
ผมดีใจที่ผมพี่ชายสุดที่รักตายได้อย่างไร
เออ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ย มันก็ลุ้นๆอยู่นะ
เราต้องมีคนเสียสละเดี๋ยววะ
กูเห็น
ใช่
เที่ยว
กูพยายามจุก
วิ่งล่อทั้งสี่เครื่อง อืม
<laughs>
ปลาแม่ง
พยายามจุกแล้วอยู่ดีๆไม้ก็โดนซวบ
เออวิ่งจู๊กไงวิ่งไปหามันเฉยเลย
มันจุคนละทิศทางเดียวกันอะไม่เข้าใจ <chuckles> คนละทางคนละทิศ
เป็นไงทีมเราหนูว่าทีมเราได้อยู่นะ
เฮ้ย ได้อยู่ทีม
ธรรมดา
ได้อยู่ได้อยู่วันหลังเราไป
เราเนี่ย
ภารกิจที่อื่นกันครับผม
ได้เลย
ได้ไปไป
มีภารกิจเยอะแยะมากมาย โอ้โหเล่นกีตาร์ซะด้วย
ไปครับไปครับ รอบหน้าไปโรงพยาบาลครับ
เฮ้ย
แล้วน่าไปโรงพยาบาล
ไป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 
อย่าทิ้งกูด้วย
<laughs> ได้
<laughs>
ไอ้เหี้ยตาย
เลย
ตายแล้วไปเลย <chuckles>
Darkwave. Break it down. Darkwave.